ว่ามันเป็นจิตวิทยา แม้มันจะเป็นความเป็นจริงว่าน้ำมันอาปาล์มน้ำมันดิบราคามันสูงขึ้นถูกไหม
ค่ะ
แต่ต้องระมัดระวัง จิตวิทยาคือคนจะรู้สึกว่าข้าวของแพง เจ็ดนาฬิกาหกนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดยวิตาเดย์วิตามินวอเตอร์ห่วงใยคุณในทุกวันน้ำผสมวิตามินยอดขายอันดับหนึ่ง ชิลไลฟ์จากเมืองไทยประกันชีวิต ดีน่าออริจินอลอร่อยคุ้มสิบบาท แบ็กซี่คาร์วอชล้างแล้วเคลือบเงาทันที กาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้าย ใส่ใจตัวเองทุกวันด้วยคิวมินซีสมูทตี้โปรไบโอติก
ไลน์แมนถูกสุดทุกวันเพื่อทุกคน
ไม่ต้อง subscribe ก็ส่งฟรีศูนย์บาทศูนย์บาททุกมื้อทั้งร้านเล็กร้านลับ ร้านใหญ่
สั่งอะไรอีกเต็มโต๊ะแล้วไหม
มันส่งฟรีเลยนะแนน เอาอะไรป่ะ
อิชา comeback พรชิตาก็ comeback ค่ะ
ถ้าการซักผ้าคืองานที่สาหัส สู้ด้วยร้อยแปดช็อปสามแจ๋วแจ๋วหนึ่งขาวแจ๋วสองสะอาดสดใสแจ๋วสามหอมหอมผงซักฟอกร้อยแปดช็อปสามแจ๋วถูกและดีมีในโลก
ยอมทุกเรื่อง ยกเว้นความสุขสดใหม่ หอม นุ่มของฟาร์มเฮาส์
ถูกใจเรา Farmhouse Farmhouse
ชีวิตถ้าไม่เริ่มสู้เปอร์เซ็นต์ชนะก็เป็นศูนย์ ไปต่อพุ่งสู่เป้าหมายด้วยใจเต็มร้อยยามาฮ่าฟินสีใหม่รับประกันนาน ห้า ปีแบบไม่จำกัดระยะทางถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
Soft Clean Normal Saline Solution น้ำเกลือทำความสะอาดมีตัวยาโซเดียมคลอไรด์เป็นยาใช้ภายนอกทำความสะอาดดวงตาล้างจมูกทำความสะอาดหัวสิวหลังการรักษาสิวทำความสะอาดแผลก็ได้
น้ำเกลือขวดใสฉลากฟ้าซอฟต์คลีน
ลูกมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เรายิ้มได้เสมอ แม่เลือกนมผงตราหมีที่มี ดี เอช เอ
แดงแป๊ดเลยเป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอกหน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
คิดจะสร้างบ้านคุณภาพคิดถึงกลุ่ม Build to Build พบกลุ่ม Build to Build ในงานบ้านและสวนแฟร์งานนี้งานเดียวงานสุดท้ายของปีกับโปรสุดปังราคาสุดคุ้มเคลียร์จบทุกข้อจำกัดเริ่มต้นเพียง สองจุดสองเก้า ล้านบาท ยี่สิบห้า ตุลาคมถึง สาม พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด Impact เมืองทองธานี คิดจะสร้างบ้านคุณภาพ คิดถึงกลุ่ม Build to Build เพราะเราคือตัวจริงเรื่องสร้างบ้าน ศูนย์ สอง เจ็ด สอง หนึ่ง สาม เก้า เก้า เก้า
เมื่อประสบอันตรายจากการทำงานสูญเสียสมรรถภาพร่างกายและสภาพจิตใจที่ท้อถอย กองทุนเงินทดแทนห่วงใยในการฟื้นฟูดูแลลูกจ้างให้ความคุ้มครองในการรักษาและจัดหาอุปกรณ์ช่วยเหลือจัดอบรมเสริมทักษะความรู้เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมทำงานมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านให้คำปรึกษาเพื่อสร้างความแกร่งด้านจิตใจปรับตัวก่อนเข้าสู่สังคม
เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีเรื่องเล่าเช้า